คือเบญจาแสงจันทร์ สวัสดีระยองสวัสดีระยอง โอ้โห มากันครับข้างขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ มากันเยอะขนาดนี้อยากเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหม พร้อมกันแล้วหรือเปล่า ขอเสียงคนระยองที่เชื่อมั่นว่าระยองดีกว่านี้ได้หน่อย ขอเสียงคนระยองที่อยากเปลี่ยนแปลงหน่อย
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่ชมไลฟ์อยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ
โอ้โห เวลาอยู่บนเวทีจับไมค์ไฟส่องหน้าเห็นแล้วมันนึกถึงบรรยากาศหาเสียงเมื่อปีที่แล้ว
เราอยู่กันที่ เวที ว่าที่ผู้สมัคร นายกอบจของพรรคประชาชนค่ะ
คาราวานเลือกตั้งของเราใครจำได้ไหมคาราวานของภาคตะวันออกชื่อว่าอะไร มีมีใครจำได้ไหมคะ บูรพาอะไร บูรพาอะไร บูรพาไม่แพ้ บูรพาไม่แพ้จำไม่ได้แต่อยากจะบอกนะคะคาราวานเลือกตั้งของเราเมื่อปีที่แล้ว
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กันนะคะขอบคุณทุกๆหัวใจและขอบคุณที่ช่วยกันแชร์ไลฟ์ค่ะ
บูรพาไม่แพ้ และผลที่ออกมาเป็นยังไง ระยองก็ไม่แพ้ด้วยเช่นกัน เราเห็นปรากฏการณ์ของระยองมาแล้วในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว การเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วชาวระยองสร้างปรากฏการณ์ขยื่นภูเขาเขย่าทะเลลงช้างหักปากกาเซียนมาแล้ว
ตอนนี้ทุกคนนะคะกำลัง พบกับสสเบญจาอ่าไม่ใช่สสนะคะ คุณเบญจาแสงจันทร์นะคะผู้ช่วยหาเสียงค่ะ
ยกสสขวาทั้งจังหวัดมาห้าคนขอเสียงปรบมือให้กับคนระยองหน่อย
เอิร์ธขึ้นเวทีไปแล้วนะคะ
และนี่คือพลังของคนระยองค่ะนี่คือการเมืองแห่งความหวังนี่คือการเมืองแห่งอนาคตและนี่คือการเมือง
เมื่อช่วงต้นเวทีค่ะ รบกวนติดตามดูช่องทางย้อนหลังได้นะคะเอิร์ธขึ้นเวทีไปแล้วค่ะ
ที่เป็นไปได้ การเมืองของอนาคตใหม่ ตั้งแต่อนาคตใหม่ค่ะจนมาถึงวันนี้เป็นพรรคประชาชนพวกเราต่อสู้กับคำสบประมาทที่บอกว่า
คุยไลฟ์
ไม่มีทางทำได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้สสคนธรรมดา
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ด้วยกันอยู่ตอนนี้นะคะสส
ยกจังหวัดแบบที่ระยองแบบนี้
สสเอิร์ธนะคะทักทายทุกทุกท่านค่ะ
เราเคยได้ยินคำสบประมาทนี้ตั้งแต่ปีหกสองมาจนปีหกหก เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีคนอยากจะมาร่วมทำงานการเมืองมีคนธรรมดาอยากจะมาทำงานการเมืองกับอนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชน เป็นไปไม่ได้หรอกที่คนธรรมดาอย่างพวกเราอย่างสสระยองห้าคนที่คุณก็เห็นอยู่ว่าพวกเขาคือคนธรรมดาจะมาทำการเมืองได้และนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องต่อสู้กับคำสบประมาทเหล่านั้นตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาก้าวไกลและวันนี้เป็นพรรคประชาชน ทุกท่านคะ แต่นี่คือการเมืองแห่งความหวังค่ะ การเมืองแห่งความเป็นไปได้ค่ะ เราทำให้เห็นมาแล้วและพิสูจน์มาแล้วในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วว่าเราสามารถที่จะมีคนธรรมดาเป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนของประชาชนในจังหวัดระยองยกทั้งจังหวัดมาแล้วขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกครั้ง และนี่คือการเมืองแห่งความเป็นไปได้ มันได้พิสูจน์แล้วเมื่อทุกคนนั่งอยู่ต่อหน้าเราที่ตรงนี้และพร้อมที่จะเดินร่วมทางไปกับพวกเราพรรคประชาชนพร้อมไม่พร้อม เสียงเบาดูเหมือนจะไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นค่ะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วจะถึงวันที่อำนาจจะคืนกลับมาอยู่ในมือของพวกเราอีกครั้ง ใช้อำนาจที่อยู่ในมือของพวกเราสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนระยองร่วมกันทำได้ไม่ได้ ครั้งต่อไปครั้งที่แล้วเราได้สสแล้วห้าคนครั้งต่อไป ขออีกครั้งได้ไหม ยังเลยค่ะ <laughs> ขออีกครั้งขยื่นภูเขาให้เราอีกครั้งเขย่าทะเลให้เราอีกครั้งล้มช้างให้เราอีกครั้งและหักปากกาเซียนเลือกนายกอบจครั้งนี้เลือกพี่ถังทรงธรรมให้เราอีกครั้งได้ไหม เลือกสอบจด้วยนะคะก็คือวันที่หนึ่งกุมภาเรามีเลือกทั้งสอบจ และเลือกนายกอบจด้วยนะคะก็ต้องฝากบอกทุกคนค่ะวันนี้ขอเช็คเสียงกันนิดนึง ไหนใครมาจากบ้านค่ายมีไหม ขอเสียงหน่อย
สวัสด
ใครีมาจากวังจันทร์ขอเสียงหน่อย
ท่านที่ชม สวัสดีท่านที่ชมไลฟ์อยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ
ใครมาจากเขาชะเมาอย่าให้เสียงเบากว่าเขาขอเสียงหน่อย
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตอนนี้
ใครมาจากอำเภอเมืองลุงม่อมอยู่ไหม
ส สสเอิร์ธนะคะ ทักทายทุกทุกคนค่ะ
ขอเสียงหน่อยใครมาจากบ้านฉางกำนันศิลป์อยู่ไหมคะพี่พงษ์อยู่ไหมคะขอเสียงหน่อย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะคะ ขอบคุณ
ครบหรือยังนะครบทุกอำเภอหรือยัง
ที่ช่วยส่งหัวใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยค่ะ
อำเภอแกลงมาไหม อย่าให้เสียงเบากว่าเขาขอเสียงอีกครั้ง มากันครบทั้งจังหวัดมากันทุกอำเภอมีอยู่แปดอำเภอใช่ไหม ขาดปลวกแดงมากันหรือเปล่าวันนี้
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะทั้งร้อยหกท่านนะคะร้อยสิบท่านแล้วตอนนี้นะคะ
ขอเสียงปลวกแดงอีกทีดังๆอย่าให้น้อยหน้าเขา
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับว่าที่ผู้สมัครสอบจของเราค่ะ
มากันทั้งจังหวัดจริงๆนะคะวันนี้มากันทั้งจังหวัดขออย่างหนึ่งได้ไหม เอาขาดไปหนึ่งอำเภอน่ะ อำเภอนิคมพัฒนามาหรือเปล่าขอเสียงหน่อย โอ้โห ขอเสียงคนระยองทั้งจังหวัดเลย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเสียงดังมากมาทั้งจังหวัดนะคะวันนี้ขอหนึ่งคำมั่นสัญญากับเราได้ไหม กลับบ้านไป ไปบอกคนที่บ้าน กลับบ้านไปไปบอกคนรู้จัก กลับบ้านไป ไปบอกคนข้างบ้านบอกคนในตลาดบอกลูกบอกหลานเตรียมตัวล่วงหน้า
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะทั้ง ร้อยสี่สิบท่านตอนนี้ที่รับชมไลฟ์อยู่ด้วยกันนะคะ
วันที่หนึ่งกุมภาค่ะ
สสเอิร์ธนะคะเรามาอยู่กับทุกท่านนะคะ
จะถึงในอีกสี่สิบกว่าวันนี้แล้วนะคะ
ตรงเวทีเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ
สี่สิบกว่าวันเท่านั้นวางแผนล่วงหน้า กลับมาเปลี่ยนอนาคต
ของพรรคประชาชนจังหวัดระยองกันค่ะ
ของระยองด้วยกัน กลับมาสร้างการเมืองที่มีความหวังให้กับระยองด้วยกันบอกลูกบอกหลานเราทำกันเองแค่นี้ไม่ได้กลับไปบอกคนรู้จักค่ะกลับไปบอกคนข้างบ้านค่ะกลับไปบอกญาติพี่น้องค่ะบอกพวกเขาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรถ้าเป็นคนระยองวันที่หนึ่งกุมภากลับบ้านมาจังหวัดระยองกลับมาเลือกตั้งกลับมากำหนดอนาคตของคนระยองไปด้วยกันค่ะ และที่ฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ไม่ใช่แค่การเลือกตั้งเท่านั้น การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงครั้งนี้ คือการกำหนดอนาคตของพวกเราคนระยอง ต้องบอกว่านี่คือเดิมพันที่สำคัญมากๆของคนระยองดังนั้นทำกันแค่ที่นี่ไม่ได้ กลับไปบอกคนที่บ้าน กลับไปบอกคนรู้จัก ชวนคนระยองทั้งจังหวัด การเลือกนายกอบจเลือกสอบจจากพรรคประชาชน อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะจะได้เบอร์ อีกไม่กี่วันแล้วอำนาจจะอยู่ในมือของพวกเรา อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เมื่อได้เบอร์แล้วเดี๋ยวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจสอบจ จะเอาตัวไปหาจะเอาหน้าไปเจอและเอาเบอร์ไปบอกไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่จะเอานโยบาย ไปบอกกับทุกคนว่าเรามีนโยบายที่จะออกแบบชีวิตให้กับคนระยองได้อย่างไรบ้าง เราเคยเห็นการเมืองที่พูดคุยกันด้วยเรื่องนโยบายไหมสามสิบปีที่ผ่านมามีการหาเสียงกันด้วยนโยบายไหมคะ ไม่เคยได้ยินไม่รู้ว่าเขาจะออกแบบเมืองให้เราอย่างไร ผังเมืองใครจะเป็นคนกำหนดและการออกแบบจัดการน้ำใครจะเป็นคนดูแล ไม่เคยบอกว่าการจัดการขยะจะออกแบบให้กับพวกเราอย่างไรการขนส่งสาธารณะการสาธารณสุขที่ดีจะออกแบบอย่างไร และนี่คือครั้งแรกที่เราจะเห็นการออกแบบชีวิตกำหนดชีวิตให้กับคนระยองด้วยการพูดถึงนโยบาย และนี่คือการเลือกตั้งครั้งแรกที่เราจะเห็นนายกอบจที่ต้องหาเสียงกันด้วยนโยบาย พ่อแม่พี่น้องคะ ดิฉันต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า เงินงบประมาณ สามพัน กว่าล้านเนี่ยเยอะไหมคะ ปีหนึ่ง สามพัน กว่าล้านนี่เยอะไหม สี่ปีเป็นเงินเท่าไหร่ ช่วยคำนวณให้หน่อย ตีว่าหมื่นล้านก็ได้ ตีว่าหมื่นล้านก็เยอะแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์คือเงินภาษีเงินที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพวกเราทุกคนดังนั้นให้พวกเราทุกคนได้กำหนดอนาคตของพวกเราเองเลือกตั้งครั้งนี้เลือกเพื่อเปลี่ยนแปลงใช้อำนาจที่อยู่ในมือของพวกเราสร้างประวัติศาสตร์ให้กับคนระยองใช้อำนาจในการเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินนี้ร่วมกันในการกำหนดอนาคตของพวกเราและส่งต่ออนาคตที่ดีของคนระยองให้กับลูกหลานเราเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาเลือกนายกอบจและสอบจจากพรรคประชาชนแล้วไปกำหนดอนาคตพวกเรากันค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวก่อนจะยังลงไปไม่ได้ถ้ายังไม่ได้แนะนำผู้ปราศัยคนต่อไป เป็นคนที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะต้องบอกว่ารู้จักกันดีเพราะว่าเป็นนักการเมืองที่ เป็นดารานักแสดงได้นิดหน่อยค่ะแล้วก็พ่วงตำแหน่ง พ่วงตำแหน่งรองโฆษกของพรรคประชาชนด้วยรู้จักกันไหมคะ รู้จักไปพบกับเขาค่ะคุณเพชรกรุ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ